ฮุกฮุก
บินให้ดูหน่อย
ฮุกฮุก
บินให้ดูเหรอ ฮึบนี่เป็นไง
บินละ
มีคนกำลังจะย่างนก
ใจเย็นฮุกฮุก
ตอนนี้ผลแสงกับแม็กมาครับ อ้าว <laughs> ยังไม่ได้ทันแบบลุ้นอะไรเลย
จากการเขา
ผลแสงเวลอ่าสามร้อยแต่แม็กมาเจ็ดร้อย เฮ้ยสู้ได้ เรารู้นายทำได้ ผลแสงอะมันรวดเร็วกว่า เฮ้บนี่ อ้าวทำไมแม็กมาเลือดเต็มเลย <laughs> ผลแสง stamina หมดนะครับ โอเคนายไม่เป็นไรหรอก
ไม่
มันทำอะไรวันเนี้ย
ฮุกฮุก
ซุ่มผลให้หน่อย
ไม่มีผลฮุกฮุก
ซุ่ม
ไม่ซุ่ม
ของจริงว่ะ
ลายของเก่งแค่ไม่ซุ่ม
คุณพูดจริง
แน่นอนหวัดดีฮุกฮุก
หวัดดีเจ้านกฮูก
ค่ำแล้วทำไมยังไม่นอน ฮุกฮุก
ไม่อยากนอนอยากฟาร์มเวลต่อ เวลยี่สิบเจ็ด
แต่นายไม่ได้ฟาร์มก่อนนี้ฮุกฮุก
จะฟาร์มเวลไปสุ่มผลเราอยากได้ผลดี
ต้องทำตัวให้ดีก่อน
ๆครับ
ถ้านายเวลสามสิบเดี๋ยวสุ่มผลให้
ขอบคุณนะครับฟาร์มเวลก่อน
แต่นายไม่ได้ฟาร์มที่นี่ มันเวลช้า
ผมต้องฟาร์มที่ไหน
ตามมา
ก็คงต้องฟาร์มเกาะลิงก่อน สามสิบก็น่าจะไปเกาะบาร์กี้
รับ quest ด้วย
เกาะป่าไม้เหรอครับ
เกาะลิง
โอเคโอเคผมจะตีลิงหกตัวนะ อ้าวก็เหมือนจะรู้นี่ เอานี้ดีกว่าไม่กอริลล่านะ
อันที่สองกอริลลา
โอเคครับ พามาจากไหนเนี่ย มีคนทำเราตาย
ไม่ต้องสนใจ ฟาร์มต่อไป
อ้าวตีลิงเฉย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่พระมันเป็นไอ้นี่ ฮึบ โอเคครับ แล้วนายฟาร์มไป เราก็จัดการเจ้าหมอนี่โอ้โหขี้โกง อย่าเข้ามาเจ้าผลขี้โกง เฮ้ยพระจัดการ เย้ ตอนนี้เหมือนจะมีผลมังกรมาเพิ่มนะครับ ผมไม่ได้ใส่ดาบมาดิประเด็น เวลาใช้ปืนเราใช้ปืนขี้โกงครับนี่ตายไปแล้วอ้าวไม่ได้รางวัล ยา อ้าวหลบได้ ตาอ้าว ไม่ได้รางวัลอีกแล้วตายแบบว่าเราแบบ มันเนี่ยมันน่าสงสัยอะไรไม่รู้อะ เราแบบเราไม่ได้โกง แต่ว่าปืนมันก็โกงแหละ แต่เราแบบไม่ได้โปงไง ผมสุจริต เอองั้นต้องใช้หมัดฆ่าเหรอ โอ้ก็ไม่ได้อ่ะ แย่ได้แล้ว เราอาจจะฆ่าเขาเร็วเกินไป อ่าตอนนี้เพื่อนเราเวลยี่สิบเก้านะ เวลยี่สิบเก้าละ
อีกหนึ่งเวล เมื่อกี้มีคนจะกินเรา
อ๋อ
แต่เรากินมันไปแล้ว
พานี้ก็ไม่จบอ่ะ แต่ดีนะนายเล่นเก่งมาก
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร ฮึบสามสิบแล้ว
ปะ
ขอบคุณนะที่ช่วยเรา
เป็นนกฮุกแล้วจะได้ผลเท่
ฮึบดาร์ก แย่ ขอบคุณนะ
แต่นายต้องใช้ผลด้วยเหรอ นายเป็นนักดาบนี่
นายใช่คนดังหรือเปล่า
นายอะคนดังโยริอิจิอะ
นี่เห็นไหมเราไม่ค่อยชอบใช้ดาบ อ้าวเราตั้งชื่อเนี่ย เราก็แต่งตัวด้วยเป็นโยริจิ
อ้าว โยริอิจิไม่ใช้ดาบ แล้วจะใช้ปานตะวันอย่างไร
พอได้ผลเลยสีม่วงๆก็ใช้ผลเลยฮะ เป็นผลเบสนะ
แต่มันก็เข้ากับนายดี
ใช้ปานตะวันอยู่ แต่ skill ปลดล็อกไม่ได้ เพราะไม่มีฮะ
ขอให้นายโชคดี
นะเราอยากฟาร์มเวลช่วยเราหน่อยได้ไหม
นายต้องช่วยตัวนายเอง เราคงช่วยนายได้แค่นี้
โอเคครับ
ขอให้นายจัดการมูซันได้นะ
bye bye โอเคครับ อ้าวได้ candy อ้าวทำไมตอนนั้นเราโยนน้ำยานี้แล้วมันไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ได้ candy แล้วเหรอ คืออะไรอ่ะอ้าวคนนี้ใส่หัวฟักทองแท้ๆแต่ไม่รู้
ลูกอมไง
เอาไปทำอะไรได้อ้าว <laughs> พวกนี้ได้มาทันกิจกรรมปะเนี่ย
กิจกรรมฮาโลวีนมันหมดแล้ว
อ๋อคนดังปะ
เราเป็นนกดัง
เอาดีๆ
นกอะไรเอ่ยต่อยมวยเป็น
นกกินยาวิเศษ
เพชร นกฮุก
เอา ชื่อตอตอ
คืออะไร
ตืดตืด
มีคนจะกินนก
ฮ่าฮ่าฮ่า
นายช่วยเราที
เออเปิด พี วี พี แล้วจัดการเขา เราจะไม่ลงมือเอง ให้คนอื่นจัดการ
เย่ จิบจิบตามนกมาทำไม
คนดังเปล่า
ก็บอกว่านกดัง
เดี๋ยวจับกิน
ไม่ใช่คน
อ๋อ
นายอ่ะคนดังเปล่า
ไม่เคย
ดังแมบ
คนดังเปล่า
ดังก็ดัง
เปล่าตืดตืดตืด
แปลว่า
ชื่อช่อง
ชื่อช่องตืดตืดตืด
อ้าวบ้านแดง
มันไม่ให้พิมพ์ ชื่อช่องนกฮุก
ไม่ <laughs> ให้พิมพ์นกฮุก
นกฮุกเกมมิ่ง
อ้าว gaming ไม่พิมพ์
เกมมิ่ง
พิมพ์อะไรไม่ได้เลยมีคนบอกให้ใส่จุดนะ คนดูแบบคอมเมนต์บอกให้ใส่จุดอ่ะลองใส่ดูใส่จุดแบบนี้เหรอ
นกฮุกเกมมิ่ง
เงยได้วะ ต้องใส่จุดอันแรกแล้วก็อันสุดท้าย คนนี้แบบกำลังไปหาชื่อช่องอยู่
เจอปะ
เจอ เอาเฮ้ย เจอด้วยเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละ นายเจอเหรอ
ใช่
แต่เราไม่เห็นเจอเลย
ไปละ
เจ็บ เจ็บ พี่ผมขอผลน้ำแข็งได้ไหม
อยากกินอาหารเหรอ
อยากกินปลา จิบจิบขอปลาหน่อย
พี่ผมขอผลน้ำแข็งได้ไหม เดี๋ยวไปตกมาให้ เราจะได้ปลากินแล้ว อ้าวตก ไม่มีเบ็ดตกปลาเหรอ
ตกเองยังไวกว่า
เราก็ตั้งกองไฟนะฮะ กินเลย
แซบหลาย
เอาเบ็ดมาจากไหนอ่ะ
น่าจะต้องไปเกาะท้องฟ้า
ใช่ไหมโลกหนึ่งน่าจะไปเกาะท้องฟ้าปะ หาไปหน่อยเราเลเวล สี่ร้อยห้าสิบหก
เค
เราก็จะไปเช็คดูด้วยว่าใช่หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งนึกออกมันต้องเกาะน้ำแข็งดิ ใช่มันต้องเกาะน้ำแข็ง แต่ว่าที่นี่มันมีเนี่ย คนนี้ อ๋อ อ๋อ มันเป็นเบ็ดอันนั้นนี่นะ เบ็ดทองปะ เบ็ดอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้เหมือนเราต้องทำ quest อะไรสักอย่างนี่ไง
เราจำผิด ไปเกาะน้ำแข็ง
โอเค นี่ของจริง ฮึบโอเค คนนั้นได้ละ นะขอดูฝีมือฮึบยังไง ยังไง <laughs> ไป ไป ไปโคตรไกล ไปโคตรไกลเฮ้ยยื้อยื้อยื้อ ดึงมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเรียนรู้อยู่ ตกปลาครั้งแรก ไปเอาว่ะ เรียนรู้เรียนรู้ วันนี้จะตกเสร็จไหมเนี่ย
สู้เขาเออ
วิได้กล่องด้วยว่ะ ตกไม่ได้ปลาแต่ตกได้อะไรอ่ะ ดูให้หน่อย
ก็กล่องไง ลองเปิดดู
เออ นั่นแหละ น่าจะได้เงิน จากนั้นเราลองทำ quest นี้ให้เสร็จ ให้เราแบบ perfect ตกแบบ perfect สามครั้ง เราก็เอ่อสามารถกดรัวๆก็ได้ ถ้ามันไม่ perfect ก็เอาออก ฮึบนี่ perfect ครั้งที่สอง ฮึบโอเคเรียบร้อย
ขอให้นายโชคดี ตกปลาได้เยอะ
ตืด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 พิมพ์อะไรวะทำไมพิมพ์คำนี้ไม่ได้ Roblox เขาไม่อยากให้พิมพ์ เขาอยากให้เราแค่แบบเล่นเล่นใครเล่นมันอ่ะ ห้ามมีการแบบสนทนาตืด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 
ๆ ลองพิมพ์จุดดูแบบนี้
ส่ง quest ครับ โบะเราได้อะไร มี quest ต่อไปเหรอ ไม่มี ต้องรอ เราจะเราได้อะไรวะ อาจจะต้องทำให้มันเสร็จ ครบทุก quest เหรอ
กุ๊ก กุ๊ก Good morning
งง คนไทยนี่วะ
Are you Thai?
ทดสอบภาษาอังกฤษเด็กไทยสักหน่อยตืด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 
Are you okay?
พิมพ์ขีดอย่างเดียว เค โอเค
I'm fine, thank you, and you?
<laughs> ไปไหน ขีดขีดขีดงงงงงทำไมพิมพ์พิมพ์ตัวงงได้แต่แบบ แป้นพิมพ์มีแค่นี้เหรอมีขีดกับงงเนี่ย
กุ๊ก กุ๊ก
มีผลอะไรบ้าง
ผลสตรอเบอรี่ อร่อยนะ แต่จริงๆเราชอบกินปลา
พาไปส่งผลกอลิงสองผลหน่อย สองผล
เฮ
มีผลหลักล้านให้ไหม
ไม่มี กุ๊กกุ๊ก
ส่งผลให้หน่อยสองผลอ๋อสรุปตอนแรกบอกพาไปส่งผลนึกว่าจะสุ่มเอง
มันสุ่มได้ทีละหนึ่งผลไม่ใช่เหรอ สองผลมาไงนี้
หนึ่งผลได้ เราเพิ่งสุ่มไปอะนะ สี่สี่
มันบอกให้รอสี่สี่นาที
นายมีเงินเก้าสิบสามล้านเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ความลับจะไม่มีอีกต่อไป อ๋อแต่ว่าเราก็เลือกโชว์เองนี่หว่า <laughs> เราไม่ต้องไม่ต้องโชว์ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันโล่งเกินไปเราก็โชว์โชว์นี่ไง คนในตัวมีอะไรมั่งผลหลักแสนมีไหม
มีเยอะแยะ อันนี้แสนปะ
ได้แมกมา
ไม่ใช่ มันอยู่ในกระเป๋าเรา ยังไม่ได้สุ่ม ขอ ขออะไร
ออกก่อนนะ
ตัง โชคดีล่ะ แล้วมันให้ตังยังไง
ไม่รู้
เค งั้นก็จบ ผลก็ได้ เราสุ่มไปแล้ว ต้องรอสี่สิบนาที นายจะรอปะ น่าจะนอนก่อนละ เคฝันดีนะ หลับให้สบาย เกรงใจจังครับ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับนกฮุกด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อน
จิบจิบ